มาดูดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ หลังจากรับฟังคำทำนายแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอัพเงินเดือน ได้รับการยกย่องจากบางสิ่งบางอย่างเนาะ อ่ะ ได้รับการยกย่องบางสิ่งบางอย่างจากการที่คุณทุ่มเททำมา ความทุ่มเทของคุณทั้งแรงกายแรงใจหรือการใช้ทั้งสมองและสองมือ ช่วงที่ผ่านๆมามันทำให้คนภายนอกรับรู้ เขารับรู้เขาเห็นถึงแม้ว่า ในความเป็นจริงคุณอาจจะไม่ได้รับรางวัลแบบชัดเจนแบบเป็นรูปธรรม แต่คุณก็จะเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่คนอื่นให้เกียรติเป็นไอดอลของใครหลายๆคน ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำงานเป็นหุ่นยนต์เลยนะคะ ใช้ทั้งสมองใช้ทั้งร่างกายจนมันอ่อนล้าไปหมดแล้ว คุณก็ต้องหาเวลาผ่อนคลาย หาเวลาพักผ่อนบ้างนะ แต่เอาจริงอ่ะคุณดูไม่ค่อยจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานสักเท่าไหร่ เหมือนคุณเหนื่อยกับเรื่องของคน การทำงานร่วมกับคนอื่นมากกว่า คนในทีม คนที่ต้องทำงานด้วย ด้วยเรื่องของความคิดเห็นการ ไลฟ์สไตล์หรือบุคลิกการทำงานมันมันจะมีความเห็นไม่ค่อยตรงกัน มีไลฟ์สไตล์ มีแนวทางการทำงานไม่ค่อยจะตรงกัน ทำให้งานเดินช้าไปต่อได้ช้า แต่ถือว่า เป็นความขัดแย้งที่ลงตัวอยู่ สามารถไปต่อได้อยู่ ถึงมันจะไม่ราบรื่นมาก แต่มันก็ไปต่อได้ คุณก็จะต้องใช้ จะต้องกำกับควบคุมมันให้ดี ควบคุมมันให้ได้ มันก็จะถือว่าไปต่อได้เนาะ ก็ทำงานอย่างมีเป้าหมายนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการได้เดินทางบ่อย ไปทำงานต่างที่ต่างถิ่น หรือมีเกณฑ์การเดินทาง บ่อยนิดนึงนะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้า แล้วก็ยังดูเป็นช่วงที่คุณกำลัง ทำผลงานเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเป็นการอัพเลเวลของตัวเองด้วย ช่วงนี้ก็จะดูเป็นช่วงที่หักโหมทำงานหาเงินเพื่อนำเงินไปเที่ยวด้วยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทั้งนี้คุณก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยเช่นกันนะคะ